กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของ deck หอคอยนาฬิกากันบ้างนะครับ หอคอยนาฬิกาหรือ Clock Tower นะครับผมเราจะเล่นคู่กับ skill Clock of Destiny ครับ โดย skill นี้เราจะได้มาก็คือให้เราเล่นตัวละครเอสฟินิกครับผมและชนะฝ่ายตรงข้ามครับผมด้วย monster ธาตุมืดล้วนๆนะครับผม 4 ครั้งและเราก็จะได้ skill นี้มาใช้ครับ skill นี้ส่งผลอะไรบ้างนะครับผม skill นี้นะครับผมหลักๆเลยนะ ก็คือเงื่อนไขก่อน เงื่อนไขการใช้ skill นี้นะครับผมก็คือใน deck เรานะครับผมห้ามใส่ monster ชนิดใด ๆ เลยนะครับผมนอกจากสายของ Destiny Hero หรือ Elemental Hero เท่านั้น และต้องใส่ Destiny Hero เกิน 8 ใบขึ้นไปนะครับนะย้ำว่าต้องเกิน 8 ใบขึ้นไปด้วยนะครับ ความสามารถของ skill นี้ก็คือ เมื่อเราทำการ ทิ้งการ์ดครับผม Destiny Hero นะครับผมเลเวลต่ำกว่า 4 จากในมือที่ลงสารและเอาการ์ด Clock Tower นะครับผมใบนี้เลยนะครับ Clock Tower ขึ้นมือ ความสามารถของ Clock Tower ก็คือเมื่อเข้า Standby Phase ฝ่ายตรงข้ามนะครับ เมื่อเข้า Standby Phase ฝ่ายตรงข้ามปุ๊บเนี่ย เราจะได้เม็ดเคาน์เตอร์บนการ์ดใบนี้ครับผม 1 เม็ดถ้าเกิดมีครบ 4 เม็ดเมื่อไหร่นะครับผมเราจะไม่รับความเสียหายจากการต่อสู้ใด ๆ เลยนะครับ และถ้าเกิดการ์ดใบนี้ครับผมพอถูกทำลายตอนขณะมีเม็ดเคาน์เตอร์ 4 เม็ดนะครับผมจะอัญเชิญนะครับผม Destiny Hero Dead Guy ครับผมจากใน deck นะครับผมหรือจากในมือเข้าสู่สนามนะครับ ตรงส่วนนี้เลยนะ ซึ่ง เราสามารถครับผมวางเม็ดเคาน์เตอร์นะครับผมมี skill เพิ่มอีก skill หนึ่งนะ ถ้าเกิดในสนามของเราครับผมมี field zone ของเราเนี่ยเป็น Clock Tower เราสามารถนะครับผมเอาการ์ดนะครับผมจากไซโคนะครับผมการ์ดใบนี้นะไซโคทำลายการ์ดเวทมนต์นะครับ จากใน deck ครับผมขึ้นมือนะครับผมนะและวางเม็ดเคาน์เตอร์บนการ์ดใบนี้ 3 เม็ดนะครับและ Clock Tower ครับผมจะกลับเข้าสู่ deck นะครับผมเมื่อจบ turn นะครับผม turn ถัดไปของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องรีบทำลาย Clock Tower ถ้าเราไม่ได้ทำลายนะครับผมก็อาจจะหายไปได้เลยนะครับผมกลับเข้า deck ไปเลย แล้วก็การจะเอาเม็ดเคาน์เตอร์มาวางเนี่ยมันนานมากนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็คืออธิบายไว้แล้วความสามารถของเดดกายนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับผมการ์ดใบนี้ต้องอัญเชิญด้วยผลของ Clock Tower เท่านั้นนะครับไม่สามารถอัญเชิญด้วยวิธีการอื่นครับเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญเข้ามาให้ทำลาย monster ของเราทุกตัวนะครับผมนอกจากสายของ Destiny Hero ที่หงายหน้าอยู่นะครับจากนั้นเราสามารถอัญเชิญ monster Destiny Hero ขั้นต่ำนะครับผม สูงสุดนะได้2ใบนะครับสูงสุด2ใบนะ และก็ monster นะครับผมที่เข้ามาใน turn นี้นะครับผมของ Destiny Hero นะครับจะไม่ถูกทำลายนะครับผมจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้จะไม่ถูกทำลายจากผลของใดๆก็ตามนะครับผมและตัวเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากการต่อสู้ด้วยนะครับ โอเคพลังโจมตีพลังป้องกันของการ์ดใบนี้จะเท่ากับ monster Destiny Hero ครับผมพลังโจมตีดั้งเดิมที่หงายหน้าอยู่ในสนามของเรานะครับที่เราควบคุมอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใบที่ขี้โกงนะครับ และก็แน่นอนครับผมเมื่อมี monster ในสนามลงมาเยอะๆนี่ใบนี้สำคัญเลยครับผม บลูดีครับหรือพิษมาก็ได้นะครับการ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้การ์ดใบนี้ต้องอัญเชิญโดยการบูชายัญ monster ของเรา3ตัวและไม่สามารถด้วยผลของอัญเชิญวิธีการอื่นใดๆเลยครับใน1 turn เราสามารถเลือก monster ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมที่ควบคุมอยู่นะครับผมเอามาทำการสวมใส่นะครับผมให้กับการ์ดใบนี้ซึ่งสวมได้แค่1ใบเท่านั้นนะครับนะต่อเอฟเฟกต์การ์ดนะครับ และการ์ดใบนี้พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นเท่ากับ monster ที่มาสวมนะครับตราบใดที่การ์ดใบนี้ครับผมยังอยู่นะหงายหน้าอยู่บนสนามนะครับก็ monster ครับผมฝ่ายตรงข้ามจะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในการ์ดปิดเอฟเฟกต์ที่โหดมากครับผมนะ monster ฝ่ายตรงข้ามที่หงายหน้าทั้งหมดจะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมและเราก็สามารถขโมย monster ฝ่ายตรงข้ามมาให้กับการ์ดใบนี้ได้นะครับ และแน่นอนนะครับผมเราก็จะใส่พวกการ์ดที่ทำให้อัญเชิญง่ายๆไวๆนะครับผมการ์ดใบนี้นะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบพิเศษเราสามารถอัญเชิญ Destiny Hero จากบนมือนะครับผมเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ และก็การ์ดใบนี้โจมตีใส่ monster ถ้าป้องกันจะตีทะลุนะครับ ถัดมานะครับผม monster ที่มีเลเวลมากกว่า 6 ขึ้นไปฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถสั่งโจมตีใส่การ์ดใบนี้ได้เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบพิเศษครับผมเราสามารถเอาการ์ดฮีโร่จากใน deck ขึ้นมือได้นะครับตอนจบ turn นะครับผมถ้าหากการ์ดใบนี้ใช้เอฟเฟกไปแล้วนะครับผมและตัวเรามีการ ถ้าเกิดมีเอฟเฟกต์การ์ดครับผมที่สร้างความเสียหายนะครับผมเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากสุสานเพื่อจะ เอาการ์ดใบนี้ครับผมขึ้นมือนะครับ อ๋อเราถ้าเกิดมีเอฟเฟกต์การ์ดครับผมทำงานเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราสามารถนำการ์ดใบนี้ครับผมขึ้นมือนะครับผมกับสุสานจากนั้นก็ เอฟเฟกต์ damage เนี่ยจะเป็น0นะครับก็ประมาณนี้ เมื่อการ์ดใบนี้ครับผมสั่งโจมตีเราสามารถเลือกเป้าหมายการ์ดเวทมนต์ที่หงายหน้าอยู่ของฝ่ายตรงข้ามทำลายทิ้งครับผมและฝ่ายตรงข้ามเสีย life point 500ครับถ้าเกิดเราไม่มีการ์ดในมือเลยนะครับผมนอกจาก turn ที่การ์ดใบนี้ลงสุสานเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้กับ Destiny Hero ครับผมจากนั้นจั่วการ์ด2ใบเอาไว้เติมมือนะครับ แน่นอนครับผม แอร์แมนครับผมก็ลงมาทำลายการ์ดเวทมนต์นะครับผมหรือกับดักนะตามจำนวน Destiny ตามจำนวนฮีโร่นะครับผมที่เราควบคุมอยู่หรือจะเอาฮีโร่ขึ้นมือก็ได้ซึ่งการ์ดใบนี้ก็เอามาเคลียร์แผงหลังหรือจะมาเคลียร์เอาพิษมาครับผมขึ้นมือได้เช่นเดียวกันนะครับเดออสนะครับผมก็เอามาช่วยนะครับผมในส่วนของการเอามาช่วยในส่วนของการ special monster นะครับผมเพราะว่า deck นี้เนี่ยพอเดดไกเราเดี้ยงไปแล้วเนี่ยเราจะเหลือ monster ตัวใหญ่ๆครับผมเล่นยากมากดังนั้นตัวของเนออสนะครับผมจะมาช่วยในส่วนนี้นะครับและเช่นเดียวกันมาร์คเชนครับผมก็มาในเหตุผลเดียวกันนะเพราะว่าหลังจากเดดไกเราพลาดท่าไม่สามารถปิดเกมฝ่ายตรงข้ามได้แล้วเนี่ยเราก็จะใช้ในส่วนของมาร์คเชนครับผมเปลี่ยน monster ฮีโร่เป็นพลังตีนะครับผมเอามาทำการสู้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับ เช่นเดียวกันนะครับผมก็ Favorite Hero นะครับผมก็เป็นหนึ่งในการสวมใส่ที่ทำให้พลังโจมตีของเราเนี่ย over limit ใหญ่กว่าปกตินะเพราะว่ายุคนี้ monster พลังโจมตี 3,000 เนี่ยจัดว่าค่อนข้างจะเกลื่อนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใส่การ์ดใบนี้ขึ้นมาเนี่ยข้อดีคือ 1 การ์ดที่สวมอยู่ไม่ตกเป็นเป้าแล้วดังนั้นทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเล็ง target เรายากขึ้นนะครับและในขณะเดียวกันเราสามารถ search การ์ดเนโควาเล่ครับผมมาปิดผนึกนะครับผมทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเล่นการ์ดในสุสานไม่ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะในส่วนของรูปแบบการเล่นนะครับอ่ะ ทีนี้มาดู replay กันก่อนนะครับผมก่อนจะมาเล่นจริงกันละกันนะครับ อ่ะ ถามกันเยอะ พอดีครับผม เมโลดี้นะครับ ฝ่ายตรงข้ามหมอบการ์ดนะครับsearch การ์ดมาครับผมอัญเชิญมาตัวแรกเลยครับผมบูดีว่าครับ โผล่มาก็หนึ่งในการ์ดที่หลายๆคนรักและหลงไหลกันเลยนะครับตัวแรกก็แสบแล้ว หมอบการ์ดหนึ่งใบครับเข้า turn ปุ๊บเราทิ้งการ์ดครับผมพวก Destiny Hero search หอคอยขึ้นมือวางหอคอยครับวางเม็ดเคาน์เตอร์3เม็ดครับผมใช้ความสามารถวางเม็ดเคาน์เตอร์3เม็ดและก็เอาหอนาฬิกาขึ้นมือนะครับจบ turn เลยครับจบ <laughs> ฝ่ายตรงข้ามทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับผมเพราะเรามีเม็ดนาฬิกา4เม็ดครับผมเข้า turn เรายิงทำลายหอนาฬิกาทิ้งนะครับอัญเชิญครับผมในส่วนของเดดกายขึ้นมาครับดึงเข้ามา1ใบนะครับจากนั้นลงแอร์แมนเคลียร์แผงหลังครับฝ่ายตรงข้ามนะครับผม tap โฮนะ monster เราไม่ถูกทำลายใน turn ที่อัญเชิญนี้นะครับยังไงก็ไม่มีปัญหาและก็แน่นอนครับผมอัญเชิญพิสมาเข้ามาครับ และก็ขอขโมยเลยครับ เงียบ ลงไปเนออสครับ ปิดผนึกสุสานอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้เลยนะครับปิดเกมอย่างไวนะครับ เด็กนี้จะมีรูปแบบการอัญเชิญค่อนข้างจะหลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Mark Chain นะครับผมClock Tower นะครับผม Neos นะครับนะก็มี3แบบกันละกัน นี่ก็ระดับ meta นะครับนะ Exit นะครับผมธาตุน้ำ Exit นี่คือระดับ meta เลยนะหลายๆท่านเจอ deck นี้ก็น่าจะปวดหัวนะครับ เข้า turn นะครับผมลงไปครับในออสก่อนเลยนะครับไปเคลียร์ไอ้นี่ก่อนเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำลาย Clock Tower เรา ปึ๊บรีมูฟครับผม แปะนะครับผม Favorite Hero ครับฝ่ายตรงข้ามยิงทิ้งนะครับ Clock Tower ครับผมและแน่นอนวางเม็ด3เม็ดครับ และก็หวดเลยครับ หมอบการ์ด1ใบเป็นในส่วนของไซโคนะครับและก็ search เดออสขึ้นมือครับ มีครบนะครับผมฝ่ายตรงข้ามยิงทิ้งครับไม่ยอมให้เรามี4เม็ดนะครับเอามี4เม็ดแต่ก็คือใช้ไม่ได้นะเพราะว่าเมื่อกี้เขายิงทิ้งตอนเรามีแค่4เม็ดนะครับ ไอ้3เม็ดมียิงแค่ตอน3เม็ด ตีเข้ามานะครับผมโดนลบพลังหวดซ้ำนะครับแต่มี4เม็ดยังไงก็ไม่เจ็บครับ ลงไปนะครับผม Mark Change นะครับ หวดอีกหนึ่งทีครับ search Mark Change อีกหนึ่งทีนะครับ ใช้ Mark Change นะครับ ตีครับฝ่ายตรงข้ามถอดเม็ดนะครับผมClock Tower ก็พอไม่มีขึ้นมาก็จะกลับเข้า deck นะครับไม่สามารถถูกทำลายได้นะครับจั่วการ์ดนะครับแอร์แมนครับผมลงมาเคลียร์ข้างหลังครับ แปะเนโควาเล่ครับผมฝ่ายตรงข้ามก็ยอมแพ้ไปนะครับ เป็นฮิราติกนะครับ เดดกายนะครับผมที่อัญเชิญด้วยความสามารถของ Clock Tower ต้องอัญเชิญจากในมือหรือจากใน deck เท่านั้นนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเดดกายขึ้นมือก็ถือว่าซวยแล้วครับและเช่นเดียวกันถ้าเกิดตาไหนมีทั้งเดออสมีทั้งเดดกายขึ้นมาอันนี้ก็เฮงเลยครับ เพราะ2ใบนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องการ์ดชอบขึ้นมือทั้งนั้นเลยนะทิ้งการ์ดนะครับผม search ขึ้นมือมานะครับ ลงมาปุ๊บนะครับ แปะหอนาฬิกาครับผมวาง3เม็ด search ไซโค และจากนั้นก็ลง monster ไป Mark Change นะครับผม บังคับให้ฝ่ายตรงข้ามลงมาไม่งั้นเดดกายเราโดนดิดขึ้นมือนะครับโดนทำลายไปนะครับมี4เม็ดเราก็ไม่ตายนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเร่งครับผมทำลายการ์ด Clock Tower ทิ้งครับผมอัญเชิญเดดกายเข้ามาแล้วก็ดึง monster เข้ามาในสนามอีกทีนะครับ2ใบ monster ที่เข้ามาจะไม่ถูกทำลายนะครับผมนะ แต่โดนรีมูฟได้ครับตามนั้นเลยนะครับ จั่วการ์ดขึ้นมานะครับลงมา search ครับผม และก็แน่นอนอร่อยครับเปลี่ยนร่างนะครับ แล้วก็ดึงเข้ามานะครับจากนั้นก็ Neos Fusion นะครับผมเป็นการรีบปิดเกมครับ หมอบการ์ดไซโคอีกหนึ่งใบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมมาเล่นสดกันเลยดีกว่านะครับ มา เจอเอ็กซิสธาตุน้ำอีกแล้ว เอายังไงดีวะจะทิ้งไปไหนดี ทิ้งไปดีก็แล้วกัน ลงไปนะครับ วางเม็ดเคาน์เตอร์3เม็ดนะครับ search ไซโคขึ้นมือนะครับ ปล่อยผ่านเลยแล้วกันนะ โอเคนะครับ ใครที่มีปัญหา one turn kill เนี่ยก็เจอ deck นี้ก็น่าจะอย่างน้อยได้เล่น1 turn ก็แล้วกันนะครับ <laughs> นะเรายังได้เล่น1 turn นะเพราะว่าตอนนี้เรามี4เม็ดแล้วถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามทำลายการ์ดใบนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยยังไงเราก็เรียกเดดกายมาเดดกายของเรา turn นี้ก็ไม่ถูกทำลายอยู่แล้วนะครับ เสี่ยงเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งใช้ Cosmic Cyclo ยิงเนี่ยก็คือจบนะดีที่ช่วงนี้ Cosmic Cyclo คนเขาไม่ใส่กันนะครับแต่ถ้าเกิดช่วงไหนที่ Cosmic Cyclo มันกลับมาคนเล่นเยอะๆขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะซวยได้นะครับ อยากเล่นอะไรก็เล่นเลยนะครับผม เรามี4เม็ดละ เหมือนกับอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายเริ่มก่อนยังไงก็ไม่รู้อะประมาณนี้เลย เราเป็นคนปล่อยใจครับ <laughs> ทำลายนะครับผม ทำลายไปก็เปล่าประโยชน์ครับผมเดดกายลงมานะครับผม monster ของเรา turn นี้ตั้งโจมตีขู่เลยยังให้เลยครับ อยากทำอะไรก็ทำนะครับนี่ตั้งขู่เลยนะครับ ไม่ลงนะเดี๋ยวเรา turn หน้าเราจะลงในส่วนของแอร์แมนนะครับผม ยืนตั้งโจมตีเลยครับ turn นี้เราไม่เสียหายอยู่แล้วครับผมอยากทำอะไรก็ทำ และจะมีในส่วนของไซโคไว้ยิงเคลียร์ฝ่ายตรงข้ามอีกต่างหากนะมีการ์ดฟรีๆไว้ยิงฟรี1ใบด้วยนะครับ อัญเชิญเข้ามานะครับโดนรีมูฟนะรีมูฟก็รีมูฟไปครับยังไงเราก็ไม่ตาย ทำอะไรทำอะไรโอ้โห จั่วการ์ดเข้ามานะครับ ยิงก่อนเลยนะครับ มาร์คเชนครับ เอฟเฟกต์ทำงานครับผมเรียกฟิลเนโควาเล่เข้ามาแปะครับ ตีครับ เปิดมาร์คเชนขึ้นมือครับ ไม่ต้องใช้เก็บไว้ ตีครับ อีกทีครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมคือมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเล่นยากนะเพราะว่าการที่มี Clock Tower เข้ามานะครับผมเอฟเฟกต์เดดไกเข้ามาเนี่ยมันหมดปัญหาเรื่องโดน one turn kill ได้นะครับผมนะใครที่เบื่อช่วงนี้โดนแป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตายเนี่ยก็ลองมาจัด deck นี้ดูก็ได้นะครับผมก็ถือเป็น deck หนึ่งที่ใช้ได้นะครับ อ่ะก็โอเคครับผม มาดูกันดีกว่าว่าถ้าอยากจัด deck นี้นะครับผมต้องทำอย่างไรบ้างเปิดหาการ์ดจากไหนบ้างนะครับ อ่ะอย่างแรกเลยนะครับผมตัวของพิสมานะครับผมหรือจะเรียกบูดีก็ได้ในชื่อญี่ปุ่นนะครับสาเหตุเพราะมันชื่อมันโหดร้ายมั้งมันเกี่ยวกับ blood ไงครับผมมันเกี่ยวกับเลือดครับอ่ะได้ครับผมใบหนึ่งมาชัวร์ๆกับในส่วนของเอฟฟินิกมาทันทีก็มีแล้วก็มีเพิ่มมานะครับผมในการ up level ด้วยนะครับ ถัดมาครับผมแอร์แมนครับผมอันนี้รักฮีโร่ชอบฮีโร่ยังไงก็ต้องทำใจเปิดหานะครับผมแต่นี่ยังดีหน่อยนะใส่แค่ใบเดียวนะครับ เดดกายนะครับผมบล็อกล่าสุดเลยครับผม อาร์มาเกดดอนนะครับผม ถัดมานะครับผม ก็เป็นการแลกกับพ่อค้าครับดีฮีโร่นะครับผม อันนี้ก็ ในส่วนของ starter ครับผม Destiny Hero นะครับ ถัดมานะครับผม Starter Destiny Hero เช่นเดียวกันครับ เนออสนะครับผมก็เอามาจากจูไดครับ ไซโคนะครับผมอันนี้ต้องเปิดหานิดนึงนะเพราะว่ามันไม่มีใส่มาฟรีๆครับผมนะไป search หาเอาละกันนะครับผมจากบล็อกอะตอมิกนะครับ เดโควาเล่ครับก็ได Dark Dimension นะครับพี่ถ้าเกิดไม่มีเดโควาเล่เอายังไงดีใส่เนออสฟิวชั่นเอาเนออสฟิวแทนดีไหมเอ่ยก็ได้ครับ แล้วแต่นะ แต่คนเนโควาเล่มันแสบกว่าเยอะครับ เฟลดิฮีโร่ครับผม starter นะครับผมของฮีโร่เช่นเดียวกันครับฮีโร่เจเนซิสนะครับ มาร์คเชนครับ ก็ starter อีกแล้วนะครับผมในส่วนของ Evil Hero นะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของ Hero Genesis เอ้ย Generation นะครับผมขออภัยนะ Clock Tower เอ้ยไม่ใช่Clock Tower แหละถูกแล้วนะครับผมก็คือ Armageddon นะครับตามนี้เลย ส่วนที่เหลือก็ใช้การ์ดของ Mark Chain นะครับผมก็ไปเปิดหาเอานะครับผมก็เป็นการ์ดพวกทั่วไปนะของ Mark Chain นะครับตามนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับ วันนี้ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้ หากชอบ deck นี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผม วันนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ